อันนี้เลยค่ะ เป็ดหน้าขาว ถ่ายตรงภาพนี้เลยค่ะ นี่เลยค่ะ นี่เลยค่ะ ตัวเมื่อกี้ที่ถ่ายในรูปนะคะ ไม่รู้เขาชื่ออะไร หันมาทางนี้หน่อยอุ้ย ตรงนี้เยอะเลย อุ้ย <laughs> ตรงนี้เยอะเลยค่ะ ลืมขาตั้งกล้อง โอ้ยเฉอหน้าหน้า นี่นี่นี่เดินเข้ามาเอาบินว่ายน้ำเข้ามาหาแล้ว ไม่กลัวด้วย น่ารักมากค่ะ หน้าขาวเชอะเลย หนูชื่ออะไร น้องนกชื่ออะไรคะ อุ้ยดูดูเยอะเลย หลายตัวด้วย ตัวนี้ก็หน้าขาว โอ้ย ตัวนี้ชัดเจนกว่า ตัวนี้มาใกล้มาก น่ารักจัง มีอะไรนกอะไรแปลกๆ ถ่ายมาให้ดูนะคะ เป็นตระกูลนกเป็ดค่ะ แต่ว่า เท้าเขาเป็นเหมือนนก จะไม่เหมือนเป็ด แต่ตัวลำตัวเหมือนเป็ดแมนดาริน แต่ว่า เท้าเป็น มันเหมือนไม่มีไอ้ อะไรนะเขาไม่เรียกไม่มีพึงใช่ไหม ตรงนี้มีจ่าฝูงด้วย พี่ห่านค่ะ พี่ห่าน พี่ห่านคอยเฝ้า พี่ห่านคอยเฝ้า มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาใกล้แล้วเขามาขอกินด้วย โอ้ยเสียใจจัง ไม่ได้ซื้อขนมปังมา โอ้โห ดูตัวเบ้อเร่อเลย อันนี้ แมนดารินเพศผู้ ผู้ชายแมนดารินค่ะ วันนี้ผู้ชายแมนดาริน หัวเขียวเชียวหางงอนช่องเลย ดูดู คลิปนี้พามาดู นกน้ำนะคะ ส่วนอันนี้พี่ห่านค่ะ ไม่ใช่นกค่ะ อันนี้พี่ห่านค่ะ นี่ โอ้โห ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้วเขาขึ้นมาหากิน เขามีแค่พึงประมาณนิดเดียวตามข้อนิ้ว นิ้วเท้า จะไม่มีเป็นพึงกิบกว้างๆเหมือนเป็ด แปลกดีหนอ ไปแล้วบิน ลองแก๊บแก๊บ <laughs> กิ้วกิ้ว กิ้วกิ้ว กิ้ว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  เออดูหันก้นให้ดูซะ พี่หานพี่หาน หันก้นให้ดูสิก้นขาวชั่วโบ๊ะเลย ก้นขาวโบ๊ะเลย ลงไปแล้วลงไปแล้ว นี่เดินมาใกล้ๆเดินมาใกล้ๆนี่ลงแล้ว คลิปนี้พาชมธรรมชาตินกน้ำนะคะ โอ้เป็นสวนสาธารณะแล้วมีนกน้ำ มารอกินอาหารกับผู้คนที่มาเที่ยว แต่วันนี้เสียใจด้วยนะจ๊ะไม่รู้ว่ามีเธอ ฉันเลยไม่มีขนมปังมาฝาก นี่ร้องใหญ่เลยร้องใหญ่แล้ว ธรรมชาติยามเย็น โอ้โห นู่นน่ะ นู่นน่ะเสียงอ่ะ อันนี้ห่านของแท้ค่ะ <laughs> แต่ห่านพันธุ์เล็ก ฮะ ฮะ ฮะดูเขาทำปาก โอ้ย ตัวนี้คุ้นมากเลย เข้ามาใกล้มากเลยไม่ยอมไปไหนวนเวียนวนเวียน รออาหาร โอ้โหนู่นเจอหงส์แล้ว มาแล้วมาแล้ว หงส์มาแล้วหงส์ขาวโอ้โห เราจะต้องเดินไปหานาง นางก็กำลังว่ายน้ำมาหาเราโอ้โห สวยงามจริงๆค่ะสวยงามมาก นี่ โอ้โห สวยจัง ดูปีกเขาเป็นวงโค้งสวยมาก อุ้ย สวยมากดูนางทำปีก หวังว่านางจะไม่ขึ้นมากัดฉันนะจ๊ะ คนสวย คนสวย อือหือตุบกอิบเลยบรึ้มเลยค่ะ โอ้โห ตัวใหญ่มาก หงส์ขาว สวยจริงๆ โอเคสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ พาชมธรรมชาตินกน้ำค่ะ สวัสดีค่ะ